นี่ครับ เรามารีวิวมะพร้าวกันนะครับ หลังจากที่เราใส่เกลือแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกนะครับ แล้วก็กลบด้วยนี่เลยนะครับ ใบที่ตายครับนำไปบดย่อยสลายนะครับ แล้วก็มาใส่ในตัวของต้นนะครับทำให้จะชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับ เห็นไหมจะเห็นว่ามีรอยเกลืออยู่นะครับ แล้วก็ปุ๋ยคอกนะครับนี่ปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอกอยู่ทำให้ต้นมะพร้าวนะครับ มันจะเย็นนะครับเห็นไหมแต่น้ำด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้แล้วก็เห็นไหมครับ นี่ก็เกือบได้กินแล้วนะครับ รออีกจั่นข้างบนนู่นเสร็จก็3จั่นนะครับเห็นไหมครับว่า ที่สวนเราดูแลแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ใส่นะครับเราใส่รอบหมดเลยนะครับนี่ครับมะพร้าวเราค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับนี่ครับนี่มีก้อนเกลืออยู่เลยครับ นี่ครับ เทคนิคง่ายๆนะครับของสวนเรา ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ